อะไรอ่ะ
ไม่ได้ทำอะไรฮะ
เมื่อกี้ฉันแอบเห็นนะ
ไม่ดู
อ๋อ
กางเกงยีนสวยมาก
<laughs> อ่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจับเวลากันนะคะ1 2 3เริ่มค่ะ
สวมสวม
เสื้อ
อุ้ยได้เลยเหรอ
ข้อมือ
กำไล
กำไร ขาดทุนไหมคะ
วิมานหนาม
ฮะ
ผลไม้ในวิมานหนาม
ผลไม้
ผลไม้มีหนามเหรอ
ทุเรียน
เออ เก่งมาก <laughs> ดิฉันจะอยู่ฝั่ง
สวมนิ้วสวมนิ้ว
แหวน
เอาแล้ว อย่าใบอย่าใบสิเธอ
เมียวเมียว
แมวครับ
ทอยทอยมิ้นมิ้น1 2 3 4 5 6ทอย
ลูกเต๋า
ลูกเต๋ามา
รัดกางเกงรัดกางเกง
รัดเข็มขัด
อุ้ยเก่งจังอ่ะทีมนี้
ขึ้น
บันได
ไม่ใช่
ลิฟต์
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวกับ
หมูปิ้ง
อาหารอีสาน
ลาบ
ส้ม
ส้มตำ อันนี้ไม่ได้เหรอ
อันนี้ไม่ได้แล้วเหรอ อ๋อเหรอ
อ่ะ
เอาคนที่พูดคือดิฉันเอง
เอ่อ
นั่นแหละ
ค่ะ
หมาตกน้ำ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คนสิคนทำอะไร
ว่ายน้ำ
เหลืออีก10 วิเหลืออีก10 วิ
ลิปสติก
8 7 6 5ออกหมดแล้ว10 คำ10 คะแน
เอ
น อะไรนะคะ โอ้โห
เอาจริงๆที่เดินผ่านเขาก็ตอบได้
แต่เกือบอยู่นะเมื่อกี้นี้ข้าวเหนียว
เท่านี้
เอามาทีม B เดี๋ยวเราจะให้นะคะแนะนำตัวทีม B ดูคุณดูทีม B ใจเต้นหมดแล้ว ใจเต้นหมดแล้ว เพื่อนพวกคุณใช่ไหม
อะไรตัวตึงเหรอ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงค่ะ